ครั้งแรกในชีวิตของซีเลยค่ะ กับการกินอึ่งไข่ แล้วดูน้องน่ารักมากลูบหัวไปหนึ่ง ขั้นตอนแรกนะคะก็คือต้องทำความสะอาดน้องให้สะอาดเลยนะคะ ซีแช่น้ำเกลือแล้วก็ใช้เกลือนะคะ ขัดทีละตัวเลยค่ะ แล้วก็ขัดๆล้างๆแบบนี้นะคะ ประมาณ 3-4 รอบเลยค่ะ เขาบอกว่าถ้าจะไม่ให้คาวต้องแกะเมือกที่ตัวมันออกด้วยค่ะ แล้วก็ก่อนจะนำไปต้มใบมะขามนะคะ ซีก็จะต้มน้ำสมุนไพรไว้ เพื่อเอาน้องลงไปต้มในน้ำสมุนไพรแป๊บนึงค่ะ ก็คือเพื่อจะให้ไอตัวเมือกมันล่อนขึ้นมานะคะ แบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็แกะเมือกที่มันล่อนขึ้นมาเนี่ยทุกตัวเลยค่ะเอาออกให้หมดให้สะอาดเลยนะคะ และนี่คือเมือกทั้งหมดของมันค่ะ เยอะมาก เตรียมไปทำน้ำต้มมะขามกันค่ะ นี่ก็จะใช้พริกแดงค่ะ ตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็หอมแขกค่ะ แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาผงปรุงรสมะขามเปียก แล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือใบมะขามอ่อนค่ะ เหมือนซีจะต้มนานไปจนไข่มันเป็นก้อนเลยค่ะ ไม่ฟูๆเหมือนในคลิปที่เขาทำกันเลย ไม่เป็นไรมาทอดปลาอีโต้แดดเดียวกันค่ะ ใครเคยกินบ้างคะปลานี้อร่อยมากเลยนะคะกินกับข้าวร้อนๆนี่อร่อยเลยค่ะ เสร็จแล้วเมนูวันนี้ของซีค่ะ นี่ไงทุกคนไข่มันเป็นก้อนแข็งเลยแหละ แต่ว่าต้มใบมะขามแซ่บมาก ไข่มันก็เหมือนไข่ปลาค่ะมันๆ ถือว่าผ่านค่ะ